มาส้มตลาดเด้อค่ะเด้อ อาหารเยอะแยะ
ได้แล้วบ่
<laughs> ถ่ายอันนี้ได้เลย <laughs> โอ้ยบักแตงก็หลายเด้อค่ะเด้อพุ่น โอ้ขนมก็เยอะแยะมาตลาดบ้านนายมเด้อค่ะ อยู่ตลาดนายมเด้อค่ะเด้อ ต้มงัวก็มี มีเบิดขวนกูแนวเออ ไปพอบเกิดกันนะ
<laughs> เอาเต้เราไปเบิ่ง สวัสดีค่ะทุกคน
ตัวใหญ่หรือตัวหน่อยนั่งพอดีบ่ ยาพอดีบ่
บ่ <laughs> หนูคือมีน้ำมูกวะเหมือนจะเป็นไข้เนี่ย
เขาหาบ่นั่ง
สวัสดีค่ะลีลาวดีค่ะ พามาย่างตลาดชุมชนค่ะมื้อนี้ Gift shop gift shop เอาอย่างดี พามาย่างตลาดค่ะ เออ โอ้ยประพัดหนูย่างตำเสา <laughs> หนูย่างตำเสา โอ้ย ตำเสา โอ้ย เงือดหลายย่างตำเสา ลีลาวดีค่ะ พามาย่างตลาด ตรงนี้เป็นอาหารทะเลนะคะ คนละครึ่ง รับคนละครึ่งด้วย คนละครึ่งก็เอาเด้นี่
บะ
ประประ ประพาก็มักแต่แนวแนวมากก็มัก
เนี่ยมันมัน
แนวมันมันมากมากนี่ ของโปรดเลยเด้นี่ อันนี้ของโปรดเลยค่ะนี่ <laughs> กินแล้วกับ ผักมาเท่าใดคะ
สิบบาทจ้าห้าบาทก็มีค่ะ อันนี้ห้าบาท
เอาไปเฮ็ดหยังกินนะ
เอาไว้ซื้อแล้ว
กับสิบบาทแม่
เอาผักบุ้งไปผัด
เอากุ้งไปผัดกับแซ่บตอนนี้ไปกินกับลาบงัวลาบปลากับแซ่บแม่เดี๋ยวหนูใส่ถุงให้เอามัดเดียวบ่แม่คือบ่สองมัดโลดมัดละห้าเดี๋ยวเด้อทอนตังค์ให้ก่อน
เอาไปกิน เอาไปกินกับป่น
จ้า
เอานี่แน่ค่ะ
จ้าจ้าได้น้ำกันบ่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
คุณแม่ตัวนี้
เดี๋ยวหนูจ่าย เดี๋ยวหนูจ่าย
จ่ายแล้ว
เอาแม่เอา
เอา
อันนี้ของแม่
เออ เอาใส่ถุงนำกันนั่นล่ะค่ะ
บ่จ้ะ
จ้า
เดี๋ยวเด้อทอนตังค์ให้ก่อนขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่
จ้า
อ้าว เห็นแล้วดอกผักไผ่
นะ
แนวมัก
ยัง
เนี่ย ประพัดมีป่นอยู่บ่
บ่แล้ว
<laughs> หนูอยาก หนูอยากกินป่น
เริ่มจะ
มัดเท่าใดคะ
สิบบาทครับ สิบบาทสิบบาท
อ๋อ หนูมีอยู่ เดี๋ยวหนูเมือ
ปลางามเลยนะ
เอานี่
จักกำครับ
เอากำหนึ่ง แล้วก็ผักพายกำหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยว มันคือแก่แท้ เอาแต่ผักนั่นล่ะค่ะ
ให้บ่
มันบ่ค่ะ เอาแต่ผัก
ตาตัวนี้บ่นะ
ฮะ ประภาถือให้เด้อ สิบบาทแม่นบ่คะ โอ้ ผักไอ้ ผักไส่ ใส่ <laughs> เฮ็ดจั่งใดมันได้ซื้อล่ะ ฮะ นี่เห็นอีกแล้ว <laughs> ยายเท่าไหร่ยี่สิบคือเก่าวะ
จ้ายี่สิบพวกเรา
สามสิบได้บ่นี่ ได้ ค้าประจำ
จ้า
มาย่ำใดก็มาเอานะ ยายไปหาเองวะคะ
จ้า ลงตรง
มันล่องตรง
อ่า ตรง
หนูคือบ่มีเงินให้ยายล่ะ สามสิบใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
มันโคตรสี
หัวหอยค่ะ แนวมักใส่ละบ่ประพัดมันอัน อ่ะ ถือให้แหน่ <laughs>
กล้วยกล้วยกล้วยซื้อมาหอยไว้
จราจรติดขัด
ใบใหญ่ เอาแต่แก้ว
เดี๋ยวไปซื้อไก่ให้ลูกชายค่ะ ลูกชายว่าแม่ซื้อไก่มาให้แหน่เด้อ
เอาอันผู้อันผู้นั้นเรามาขายปิ้งไก่คือบ่มีให้นั่ง
ทางใด
อยู่หันเนาะ
ข้างนอกบ่มีแม่นบ่
เราเศร้า อยู่นี่วังอยู่นี่นะบ่มี
มันมันเป็นอันไก่ไก่ทอดอันนั้นบ่
อยากไก่ปิ้งอะนะเฮาปิ้ง
ไก่แบบใด โอ้ เราบ่มา
ปิ้งละสิบ
อันนี้เป็นร้านซูชินะคะ
ขายหยัง
เอาหยัง ชิ้นเท่าไหร่คะ เอาชิ้นหนึ่ง
โครงไก่จักบาท
อันนี้เท่าใดคะเนี่ย
โค้งเสาหาบาทจ้ะ
อ๋อ
เอาจากตัวครับ
เอาไปหนูมันมักแบบเป็นนี่เลยหนูบ่มักเนื้อ <laughs>
อันนี้ก็แม่ อุ้ยว่าแต่เอาขึ้นจากเตาแม่เอ้ย แต่ว่าทอดไม่แท้ละละผมมาทอดที่นี่ ครับขอบคุณครับ
<laughs> แต่ละของหนูประภาถือให้นำแหน่เด้อ มาตลาดชุมชนค่ะ จะมีทุกวันจันทร์ อันนี้ก็ร้านแทเลยเออีหยัง คนละครึ่ง อุ้ยกล้วยคืองามแท้แต่มันยังดิบอยู่ สองสองถุง ยายแล้วขายให้สองถุงสามสิบได้บ้าง <laughs> ค่าประจำ เห็นหนูแล้วยิ้มเลย <laughs>
แช่น้ำไว้นั่นจำบ่
ประมาณเห็นหนูแล้วยิ้มเลย แล้วสิได้ขาย บ่มีส้มผัก อุ้ย มันเหลืองแล้ว มันเหลืองแล้ว
คนละครึ่ง
อืม ร้านอาหารทะเลค่ะ คุณ บ้านลม โอ้ย หอมอยู่นี่แฮ่งมัดใหญ่ แต่ซื้อแล้ว ซื้อแล้วค่ะ กินบ่ทัน พามาย่างตลาดค่ะ กับประพัดประพัด say hello หน่อย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
นางเอกของช่อง นางเอกช่อง เอ่อ <laughs> อุ้ยผักคืองามแท้ว่าประพัดหนูคือสวรรค์ตะผักแท้ฮะ
ป่าไม่มา
มากมากเดะ
ป่ามา
เพิ่นสิมามื้อใด
มันละสิบบาท เออเป็นตาแสบบ้างมา
เป็นแกงใส่หน่อไม้เนาะ
เพิ่งละเศร้า ห้าบาทค่ะ
ซาวบาทจ้าพี่น้องซาวบาท
ปากเจ้า แต่มันดีบ่วะ มันมันแกงใส่หมู
หึ
มันใส่กัน
ฟักทอง
ฟักทองค่ะฟักทอง หามึงเงินก่อน
อันนี้บักพริกสุกค่ะ พริกสุก
แจกฟรีนะคะริบบิ้นค่ะไว้อะไรให้สมเด็จแม่เราค่ะพระพันปีหลวงค่ะแจกฟรีค่ะบริเสียเงินแต่ท่านไปซื้อตัวละเศร้าบาทนะอยู่ในอำนาจเท่าน่ะนี่คุณหน่อยเห็นมา
เพิ่น
พี่น้องเข้ามาแน่
แจกฟรีค่ะแจกค่ะแจกค่ะแจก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 เอาถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปแจกเอาเลยค่ะ
<laughs>
เอาเลยค่ะพ่อแนวนอนหน่อย อันนักเรียนเด็กหน่อยเขาจะไปติดให้คู่คู่เขาบอกให้ติดนะคะแบบ
โอเคครับ
จ้าค่ะแจกฟรีค่ะบริจาคอันอันนั้นให้ฟรีแล้วค่ะให้ฟรีเอาทายใน
ตากับมือ ตายอยู่บ่บู
เพิ่นเพิ่นมาแจกริบบิ้นฟรีค่ะ
คุณมันพอ ได้ค่ะได้เอาเลยค่ะเอาเลย แจกฟรีค่ะ
หยิบได้เลยครับผมแจกฟรีครับ
สีผ้าเฮ็ดก็ได้นะคะเฮ็ดง่ายๆหนึ่ง
ก็ต้องผ้าเฮ็ดดอกแจกรอด
เออมันจะไม่เฮ็ดดอก
คุณค่ะ
แจกค่ะแจกแจกไทยแค่นี้ตั้งนะจ๊ะคุณพี่
เอาแน่นอนแน่นอน
เอาค่ะแน่นอนค่ะเอาเอาสู้ให้คุณหน่อยนะแม่ค่ะ
บ่ต้องสู้นี่ออกสู้นี่บริเวณโอเคครับขอบคุณครับ
อ่าเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะให้ลูกให้หลานน้องยิงเงินก็ได้ค่ะจักหน่อยจักหน่อยนี่สิได้ติดไปโรงเรียน
แม่นเดะเนาะ
ถ้าเฮาบ่ใส่เสื้อเสื้อเฮาใส่เสื้อขาวสีอื่นนะคะเฮาสิติดเป็นนั่นก็ได้ค่ะเอาเลยเลยเลย
เอาให้พ่อลุงหนึ่งนำก็ได้
ค่ะเลยค่ะหนูแจกฟรี
หยิบเลยครับผม
เอาแม่เอาเลย
ได้ได้นะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
แม่หน่วยงานเจ้าของยังได้ใส่แล้วนี่
ครับ
จ้ะ
ได้มาแล้ว ซื้อตั้งสามอันอันละยี่สิบห้าบาท
เออ
ค่ะวังหันเพิ่นมาแจกริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นเอ่อไว้อะไร
ริบบิ้นค่ะริบบิ้น
ประพัดก็ได้
คนมาแจกริบบิ้น ใส่เพื่อแม่เรา
นั่นแล้ว เป็นไดล่ะนางเอกช่อง
<laughs> ใส่เพื่อแม่เรา
นางเอกของช่อง
แม่ของแผ่นดินค่ะ
แต่ว่าก็ดีเนาะเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ดีเลย
อืม
สมัยตอนพ่อไปก็อยู่โรงเรียนก็ได้เฮ็ดเอ่อ ได้เฮ็ดริบบิ้นค่ะเฮ็ดริบบิ้นแจก ได้พากันพับริบบิ้น ค่ะสำหรับ
เอาเบิดก่อนเลยจ้ะ
ฮะ
เอาเบิดก่อน
<laughs> สำหรับคลิปนี้ลีลาวดีค่ะพามาย่างตลาดชุมชน มากับประภาสจังใดกะขอบคุณทุกการรับชมนะคะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ประภาสบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ